น้ำทิพย์ และสูตรน้ำยาทำให้ตาทิพย์ของหลวงพ่อปาน โดยพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง เรื่องที่พูดไว้เมื่อวันที่ 5 มันมีเรื่องคลุมเครืออยู่เรื่องหนึ่ง คือเรื่องน้ำยาทำให้ตาทิพย์ ฉันคิดว่าลูกหลานที่รับฟัง คงจะสงสัยว่าเขาทำด้วยอะไร ฉันเองก็สงสัยเหมือนกัน ฉันก็ถามหลวงพ่อปาน ท่านว่าเรื่องน้ำยาทำให้ตาทิพย์นั้น เขาเอาอะไรมาผสมครับ เวลานี้มีเหลือบ้างไหม กระผมอยากได้ไว้ใช้บ้าง หลวงพ่อท่านหัวเราะชอบใจ ท่านพูดว่า เจ้าลิงดำ เองเป็นลิงตลอดกาล เมื่อมาเกิดเป็นคนแล้ว ทิ้งความเป็นลิงมาหลายร้อยชาติแล้ว ก็ยังไม่ทิ้งนิสัยลิง เองสงสัยข้าจะบอกให้ ส่วนผสมน้ำยาที่ทำให้ตาทิพย์ก็คือ ตอนนี้ลูกหลานตั้งใจฟังให้ดี จะได้น้ำยาตาทิพย์กันแล้ว จำไว้ ใครไม่แน่ใจว่าจะจำได้ จงจดไว้ กลับไปที่พัก หาสมุนไพรมาผสม รีบทำ จะได้มีตาเป็นทิพย์ ยาขนาดนี้มีส่วนผสมสองอย่าง คืออย่างธรรมดาและอย่างพิเศษ อย่างธรรมดาเห็นไม่ใคร่ถนัด อย่างพิเศษใช้งานได้ดีมาก แต่ราคาแพงหน่อย คอยฟังนะจะบอกให้ จดและจำไว้ จดแล้วจำ รีบปรุง จะได้ใช้ทันที ส่วนผสมของน้ำยาตาทิพย์ขนาดปกติ 1. ระงับอารมณ์ที่กังวลเสียให้หมด 2. รักษาศีลให้บริสุทธิ์ตลอดเวลา 3. ระงับอารมณ์ให้ว่างจากนิวรณ์ 5 คือไม่สนใจกับรูปสวย เสียงเพราะ กลิ่นหอม รสอร่อย สัมผัสที่ติดใจ นี่เป็นประการที่ 1 ประการที่ 2 ไม่จองล้างจองผลาญใคร คือไม่ขังอารมณ์ไม่พอใจเอาไว้ ให้อภัยเสมอ ประการที่ 3 ไม่ปล่อยอารมณ์ให้ง่วงเหงา เคลิบเคลิ้มเมื่อทำสมาธิ ประการที่ 4 รักษาอารมณ์ที่คิดว่าจะรักษาไว้เพียงอย่างเดียว ไม่ปล่อยให้อารมณ์อื่นมารบกวน ประการที่ 5 ไม่สงสัยในผลการปฏิบัติอย่างนี้ว่า จะมีผลหรือไม่มี ทำตามท่านว่าก็เชื่อว่ามีผล 4. ทำใจให้คุ้นเคยกับพรหมวิหารสี่ รักษาอารมณ์ให้อยู่ในพรหมวิหารสี่เป็นปกติ 5. นำกสิณ3อย่าง เอาอย่างเดียวใน3อย่าง คือเตโชกสิณ เพ่งไฟ โอทาตกสิณ เพ่งสีขาว อาโลกกสิณ เพ่งแสงสว่าง เอามาเพ่งตามแบบ จนนับนิมิตได้ในระดับที่ดี ดูคู่มือการปฏิบัติกรรมฐาน หรือวิสุทธิมรรคประกอบ เมื่อได้นิมิตแล้ว ก็คลายนิมิต กำหนดใจเพื่อเห็น เห็นทางใจ คือมีความรู้สึกเหมือนเห็น จะเห็นอะไรก็ได้ ขอเห็นแทนนิมิต 5 อย่างนี้เป็นเครื่องสมุนไพรที่เอามาผสมเป็นยาตาทิพย์ เรียกว่า ยาธรรมดา ใครๆก็หาใช้ได้ ยังมียาทิพย์ขนาดพิเศษ โปรดติดตามตอนต่อไป เรื่องราวทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ